เงินเดือนแรกตื่นเต้นได้ไม่นาน ความท้าทายก็ตามมา หลายคนที่มีเงินเดือนหมื่นต้นๆ อาจคิดว่าเงินแสนแรกคือเรื่องไกลตัว แต่ความจริงแล้วการมีเงินแสนแรกนั้น มันคือเป้าหมายที่เป็นไปได้แน่นอน คลิปนี้ไม่ใช่การบอกให้พวกเราประหยัด แต่คือแผนที่ที่จะนำทางคุณผ่าน 3 ด่านสำคัญ สู่เงินออมก้อนแรกในชีวิตด้วยกลยุทธ์ที่ทำตามได้จริง และพิสูจน์แล้วว่าได้ผล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือออมอย่างมีระบบตอน คู่มือพิชิตแสนแรก ฉบับเงินเดือนหมื่นต้นๆ เรามาดู 3 ด่านสำคัญที่เราต้องพิชิตกันนะครับ เริ่มจากด่านแรก ปรับมุมมอง ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปรับทัศนคติของตัวเราเองเกี่ยวกับการออมให้ถูกต้องเสียก่อน หลายคนมัวแต่เปรียบเทียบเงินเดือนของเรากับของคนอื่น แล้วรู้สึกจะท้อแท้ เงินเดือนของเราหมื่นต้นๆในขณะที่คนอื่นเข้าไป 3 4 5 หมื่นกันแล้ว แต่หัวใจของการออมไม่ได้อยู่ที่จำนวนรายรับ แต่อยู่ที่ส่วนต่างที่เราสามารถเก็บได้ในแต่ละเดือน ดังนั้นควรเปลี่ยนคำถามจากทำไมเงินเดือนเราน้อยจัง เป็นเราจะเก็บเงินจากเงินเดือนนี้ได้เดือนละเท่าไหร่ ไม่ควรเปรียบเทียบระหว่างเรากับชาวบ้าน แต่ละคนมีภาระไม่เท่ากัน โฟกัสที่เป้าหมายของเราเพียงคนเดียวก็พอ การออมเงินเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ง่ายๆ เรามาดูภาพนี้กัน หากพวกเราตั้งเป้าหมายจะเก็บเงินให้ได้ 100,000 บาท ถ้าเราเก็บเงินเดือนละ 1,000 บาท ต้องใช้เวลา 100 เดือน หรือ 8 ปีกว่าๆ เก็บเดือนละ 2,000 ก็ใช้เวลาลดไปครึ่งหนึ่งเหลือ 50 เดือน 4 ปี ถ้าเก็บเงินเดือน 3,000 จะใช้เวลา 33 เดือนหรือ 2 ปี เกือบ 3 ปี ถามว่าระยะเวลาเหล่านี้ตอบโจทย์เป้าหมายในชีวิตของคุณหรือไม่ ถ้าหากมันนานเกินไป ผมมีตัวเลือกให้แค่ออมเพิ่มหรือหาเพิ่มมีแค่ 2 ตัวเลือกเท่านั้น ด่านต่อไป ด่านที่ 2 อุดรอยรั่ว สาเหตุหลักที่ทำให้คนส่วนใหญ่ออมเงินไม่สำเร็จไม่ใช่เพราะรายได้น้อย แต่เป็นเพราะเงินรั่วไปกับภาระหนี้สิน โดยเฉพาะหนี้ที่เกิดจากการบริโภคซึ่งมีดอกเบี้ยสูง และอยู่ใกล้ตัวเราอย่างไม่น่าเชื่อหนี้ที่เราต้องระวังที่สุดเลยคือหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดต่างๆ และสินเชื่อส่วนบุคคล เหล่านี้คือตัวการสำคัญที่จะกัดกินศักยภาพในการออมของคุณ ดังนั้นเราต้องสร้างเกราะป้องกันในฐานะผู้เริ่มต้นทำงานตั้งปณิธานไว้เลยนะครับว่าเราต้องหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้เหล่านี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดอกเบี้ยสูงนี่ขนาด 20% เลยนะ ต้องระวังให้ดี การไม่มีหนี้คือความได้เปรียบมหาศาลที่จะช่วยให้คุณมีเงินเก็บได้มากขึ้นในแบบก้าวกระโดด ด่านที่ 3 สร้างระบบอัตโนมัติ วินัยเป็นสิ่งสำคัญ แต่พวกเราส่วนใหญ่ไม่มีวินัยพอใช่ไหม ไหนใครไม่มีวินัยพอยกมือขึ้น อย่าได้อาย ถ้าไม่มีวินัยพอที่จะออม เราต้องสร้างระบบที่จะบังคับให้เราออมได้สำเร็จโดยอัตโนมัติ โดยมีเครื่องมือหลักๆอยู่ 2 อัน เครื่องมือแรกเป็นภาคบังคับ ลงทุนไปเลยกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พวกกบข.นู่นนี่นั่นหักก่อนที่เราจะเห็นเงินเดือนของเราเสียอีก มันหักไปแล้วอัตโนมัติตอนเงินเดือน เราออก 2. ภาคสมัครใจตั้งค่าตัดเงินเดือนของเราอัตโนมัติเหมือนกัน คือย้ายเงินออกไปในบัญชีที่ถอนยากๆเนี่ยไปเลยหลังจากเงินเดือนเราออก พวกนี้ จะไปสู่หลักการของคำว่า เงินที่มองไม่เห็น เงินที่มองไม่เห็นคือเงินที่จะไม่ถูกใช้ เมื่อเงินถูกย้ายออกไปแล้ว เงินที่เหลือในบัญชี เงินเดือน คือเงินที่คุณสามารถใช้จ่ายได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องกังวล ว่าจะเผลอใช้เงินส่วนที่ตั้งใจจะออม สมการง่ายๆ เงินเดือนเข้า หักระบบอัตโนมัติไปเลย หักอัตโนมัติมี 2 อัน ไปกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 2 ตัดไปในพวกบัญชีฝากประจำ พวกนี้จะมีความเสี่ยงต่ำ และให้ผล ตอบแทนดีกว่าเงินฝากแบบออมทรัพย์ แล้วที่เหลือนั่นน่ะคือเงินใช้ได้จริง ออมก่อนใช้ไม่ใช่ใช้เหลือเท่าไหร่แล้วค่อยออม การเก็บเงิน 100,000 บาทแรกนั้นอาจจะเป็นก้าวที่ยากที่สุด แต่เมื่อคุณทำสำเร็จด้วยระบบที่วางไว้ คุณจะไม่ได้แค่มีเงินเก็บ แต่คุณจะได้วินัย และความมั่นใจ ทางการเงินติดตัวไปด้วย และมีคนกล่าวไว้ว่าเมื่อมีเงินก้อนหนึ่งแล้ว สมองของเราจะคิดหาหนทางต่อยอดเอง เงินแสนแรกของคุณนี่แหละ คือใบเบิกทางไปสู่การเรียนรู้ เรื่องการลงทุนขั้นต่อไป ขอเพียงเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ชัยชนะก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม แสนแรกจะนำไปสู่ล้านแรกต่อไป คุณตั้งเป้าออมเงินเดือนละเท่าไหร่ มาแชร์กันในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นทำไมไม่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ